พุทธศาสนิกชนในอำเภอกะปงจังหวัดพังงาร่วมทำบุญถวายถ่านไฟเพื่อสืบสานประเพณีเก่าแก่ครั้งพุทธกาล เมื่อเวลา ห้านาฬิกาของวันที่ สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมาที่วัดโคสิตารามอำเภอกะปงจังหวัดพังงานายอดุลชูทองนายอำเภอกะปงพร้อมด้วยผู้นำท้องถิ่นและพุทธศาสนิกชนกว่า ห้าร้อย คนได้ร่วมทำบุญถวายถ่านไฟแก่พระภิกษุสงฆ์ทั้งนี้เพื่อเป็นการสืบสานประเพณีอันเก่าแก่ของพุทธศาสนิกชนตั้งแต่ครั้งพุทธกาลและร่วมทำนุบำรุงพุทธศาสนาให้คงอยู่คู่กับชุมชนชาวไทยตลอดไปนายอำเภอกะปงเปิดเผยว่างานบุญให้ถ่านไฟของอำเภอกะปงเป็นประเพณีเก่าแก่ที่ถือปฏิบัติสืบทอดกันมานานแล้วปกติการให้ถ่านไฟจะปฏิบัติช่วงเดือนอ้ายถึงเดือนยี่ซึ่งมีอากาศหนาวเย็นที่สุดโดยชาวบ้านจะนัดหมายไปพร้อมกันในเวลาย่ำรุ่งแล้วก่อกองไฟเพื่อให้พระภิกษุสงฆ์ได้ผิงจนเกิดความอบอุ่นในตอนเช้ามืดบางแห่งนิยมใช้ไม้ฟืนหลายอันมาซ้อนกันเป็นเพิงก่อไฟแล้วนิมนต์พระสงฆ์มานั่งผิงไฟต่อมาเห็นว่าเป็นช่วงใกล้รุ่งจึงได้พร้อมใจกันนำอาหารคาวหวานและขนมต่างๆมาถวายพระในโอกาสนี้ด้วยการจัดงานครั้งนี้ได้จัดติดต่อกันมาเป็นปีที่ ยี่สิบสาม แล้วซึ่งแสดงให้เห็นว่าชาวบ้านและหน่วยงานราชการในพื้นที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของงานประเพณีดังกล่าวซึ่งมีผลดีต่อการศึกษาศาสนาวัฒนธรรมและประเพณีท้องถิ่นอีกทั้งเป็นการอนุรักษ์ฟื้นฟูประเพณีวัฒนธรรมตามหลักทางพระพุทธศาสนาและภูมิปัญญาท้องถิ่นเพื่อปลูกฝังศีลธรรมจริยธรรมที่ดีแก่เด็กและเยาวชนให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพและเชื่อว่าประเพณีการให้ถ่านไฟของชาวตำบลกะปงจะได้รับการส่งเสริมและอนุรักษ์ให้คงอยู่คู่กับความศรัทธาของพุทธศาสนิกชนอำเภอกะปงตลอดไปด้านนายอุดมขวัญเส้งประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดพังงากล่าวว่าปัจจุบันประเพณีการให้ถ่านไฟนับวันจะหาดูได้ยากและมีแนวโน้มว่าจะเลือนหายไปถ้าไม่ได้รับการฟื้นฟูสำหรับอาหารและขนมที่ทำถวายพระนั้นจะเป็นขนมพื้นบ้านเช่นหมี่ผัดข้าวต้มข้าวหลามขนมปังปิ้งขนมเบื้องขนมครกข้าวเกรียบปากหม้อขนมโคขนมจากซึ่งชาวบ้านได้ร่วมกันปรุงขึ้นมาใหม่ๆทั้งหมด